เห็นหรือยังเห็นสนามยัง
นะครับ
เห็นแล้วครับ
เออ
อัครชาแคนออกมาออกมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย
เอ้ยบูมเงียบดีเฮ้ย
เอ้ยเออขอโทษขอโทษขอโทษ
ก็อย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วลูกแป๊บหนึ่งอ่ะ ลองดูอีกรอบหนึ่งได้หรือไม่ได้ เมื่อกี้ใครไม่เห็นนะ อันนี้เราเราหลบแบบรูปทรงเท่าไหร่เนี่ย สามเหลี่ยมใช่ไหม อ่ะลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูว่า แบบนี้ก็สามารถที่จะหลบได้เหมือนกันนะครับ แบบ curve นะครับ ดูซิว่าได้ไหม แบบนี้สวยไหม ใช้ได้ไหม เออได้เหมือนกันนะครับ
สวย
โอเค ก็ทีนี้นะครับสิ่งที่จะให้ทำนะครับก็คือ ในส่วนของ นี่แหละ coding ตรงนี้แหละครับ นักเรียนเห็นไหมลูก ตรงนี้นักเรียนจะต้องนะครับ
เห็นค่ะ
นะเขียนโปรแกรม นะที่จะทำภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จ และก็ อาจจะ save save เป็นไฟล์
อืม
นะเป็นไฟล์ mBlock แล้วก็ส่ง การส่งก็คือส่งใน Moodle นะฮะ นักเรียนลองเข้าไป Moodle ดูแล้วก็มาสเตอร์เปิดให้เห็นแล้วว่ามันจะมีช่องที่ส่งไฟล์อยู่ เดี๋ยวมาสเตอร์จะทำวิดีโอนะ save screen แล้วก็ส่งไปให้ตามไลน์กลุ่มห้องเรียนนะครับว่า วิธีการส่งงานจะส่งยังไง เพราะตรงนี้มีคะแนนด้วย เพราะฉะนั้น นักเรียนอาจจะ save หรือจะ save เป็น ไฟล์รูปภาพโดยการ print screen หน้าจอ ใครปริ้นเป็นบ้างยกมือขึ้น ใครยังปริ้นไม่เป็นยกมือปริ้นเป็นไหม
เออ
print screen หน้าจออ่ะ นะ save screen หน้าจอแล้วเราก็อาจจะเอาไปไว้ใน
ไม่เป็น
Word ก็ได้ แล้วก็ค่อยต่อโปรแกรม หรือจะ save อ่าทำอ่า save เสร็จแล้วก็เราทำ ใน Paint ก็ได้นะครับ ไปวางใน Paint แล้วเราก็ save เป็นไฟล์รูปภาพ นะแล้วก็ส่งไฟล์รูปภาพนั้นนะครับ เข้าไปในโปรแกรม Moodle นะดึงลากเข้าไปได้เลยฮะ ใครสงสัยเรื่องของการส่งงาน อ่ะ มีโอกาสให้ถาม ห้า นาทีครับ เชิญครับ เนี่ยตอนนี้ใครเห็นโปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะ
ส่งช้าสุดวันไหนครับ
save ได้เลยนะครับ save screen หน้าจอของตัวเองได้เลยนะ แล้วก็ส่งมานะครับ
มาสเตอร์คือให้ทำไฟล์ของคำสั่ง mbot แล้วก็ส่งให้มาสเตอร์แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะ ภารกิจนี้นะ ภารกิจหุ่นยนต์หลบสิ่งกีดขวางนี้นะครับ นะภารกิจนี้เลยนะครับ นี่แหละโค้ดนี่แหละที่เราช่วยกันคิดนี่แหละ นะมาสเตอร์ก็จะไปดูในในที่มาสเตอร์ record ว่ามีใครเข้ามาบ้างก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการเรียนนะครับนะเรียน robotic นะซึ่งมันก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะในการเรียนออนไลน์นะครับมาสเตอร์ก็พยายามที่คิดค้นว่าเราจะทำยังไงให้เอ้ยนักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนด้วยไม่ใช่ว่าแค่มานั่งฟังมาสเตอร์นะครับนะสอนหรือแค่พูดอย่างเดียวเราสามารถที่จะออกความคิดเห็นแล้วก็นะมีภาพให้เห็นด้วยว่านะเราคิดแบบนี้แล้วผลออกมามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะมีใครคำถามไหมว่าการส่งงานจะส่งยังไงดีครับ มีไหม
อืมไม่มีแล้วค่ะ
ส่งเป็นเหรอแน่ใจ ส่งไม่เป็นนะมาสเตอร์ให้นักเรียนสามารถ add ไลน์มาสเตอร์นะซึ่งอยู่ในห้องเรียนอยู่แล้วเนี่ย add ไลน์ชื่อมาสเตอร์มานะครับนะหรือถ้าอยากจะ add ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวมาสเตอร์จะพิมพ์เข้าไป
เน็ตอะ
นะ
เน็ตอะไรไม่รู้
มาสเตอร์คะให้เข้าหน้าเว็บไซต์เป็นอย่างนี้ทำยังไงอะคะ
อะไรนะ
เข้าหน้าเว็บไซต์อย่างนี้ทำยังไงอะคะหนูเข้าไปแล้วไม่เป็นอย่างนี้อะค่ะ
เข้าหน้าเว็บไซต์ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่อ่ะมาสเตอร์เข้าไปอ่ะ Google นะ Google นะ Google ก่อนนะ เริ่มจาก Google เป็นไหมได้ป่ะมาสเตอร์เริ่มจาก Google นะเห็นไหมลูกเอาใหม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแชร์ใหม่ลูกแชร์ใหม่เริ่มจาก Google นะลูกโอเคไหมแล้วหนูก็พิมพ์พิมพ์ว่า m block m b l o c k ออนไลน์เห็นไหมเห็นคำว่าออนไลน์ไหม
เห็นครับ
จากนั้น นี่เลือกตัวแรกเลย i d e m block c c เนี่ยเห็นหรือยังก็คลิกเข้าไปฮะ
เห็นแล้วครับ
เอออันนี้ก็นะนักเรียนที่ไม่ไม่มีโปรแกรมนี้ก็สามารถที่จะนะรันบนเว็บได้นะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะส่งลิงก์ให้อีกทีหนึ่งในไลน์กลุ่มนะครับสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมนะสามารถที่จะรันบนเว็บได้เลยนะครับเมื่อกี้ใครทันก็ save save คำสั่งไว้ไหมเดี๋ยวให้เปิดดูคำสั่งอีกรอบหนึ่งนะครับหรือถ้าใครบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวผมเขียนใหม่เลยผมรู้แล้วว่าต้องเขียนยังไงก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับไปที่ device นะครับ device ต้องเลือกเป็นเป็นอะไรฮะ M
เอ็มบอท
เราใช้ตัวไหนอยู่ฮะ mbot นะครับ
เอ็มบอท
mbot เนาะเออเห็นไหมอ่าจากนั้นมันก็จะมีโปรแกรมขึ้นมาเหมือนกับโปรแกรมในเครื่องที่เรา install ไว้เลยนะครับโอเคไหมใครสงสัยยกมือถามถามเลยจะได้ไม่สงสัยฮะ กิจอะไรสงสัยไหมลูก ทำได้ไหม ได้อยู่แล้ว สามารถแชร์ข้อมูลกันได้นะลูก แชร์ข้อมูลในที่นี้หมายความว่าอ่ะ บอกวิธีเพื่อนว่าเฮ้ย ฉันไม่มีโปรแกรมฉันจะต้องทำยังไงฉันจะต้องเริ่มเขียนโปรแกรมยังไง อ่าช่วยกันแชร์ข้อมูลนะครับนะช่วยกันเรียนมาสเตอร์ดีกว่าที่ว่าเฮ้ยฉันหวงข้อมูลตัวเองฉันไม่บอกเพื่อน นะเพื่อนไม่รู้ก็ปล่อยให้เพื่อนไม่รู้ไป เราไม่เป็นแบบนั้นเราต้องช่วยกันเรียนเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับ นะแค่นักเรียนเข้ามาเรียนแค่นี้ครับคุณครูเขาก็ ดีใจมากๆแล้วนะครับดีใจแล้วนะ นะก็
มา มาเซอร์
ครับผม
เออมาเซอร์อันนี้งานนี้ส่งใน e-learning ใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะ พอทำเสร็จ ได้ไฟล์มาแล้วต้องได้ไฟล์มาก่อนนะทำใน mBlock เสร็จนะครับได้ไฟล์มาก่อนแล้วก็ นะเข้าไปใน Moodle นะจริงๆแล้วไม่ใช่อยากจะเปิด Moodle ให้ดูด้วยแต่ว่าเนื่องจากตรงนี้เว็บไซต์ นะครับนะเซิร์ฟเวอร์มันมันล่มอยู่นะครับไม่สามารถเข้า e-learning ได้มีใครเข้า e-learning ได้บ้างครับ Moodle นะฮะ มีไหม ไม่มีใช่ไหม
เราเข้า เราเข้าได้
มีไหมครับลูกมีใครเข้า Moodle ได้ไหมครับ
ผมเข้าได้ครับ
เข้าได้เหรอ โอ้เน็ตแรงนะเนี่ยเข้าได้ อ่ะโอเคนะครับ คำถามมีไหมส่งใน Moodle นะฮะเพราะ Moodle จะรู้เลยว่าใครส่งบ้างไม่ส่งบ้างเนาะ นะ
ครับ
มาสเตอร์ให้แค่สองไฟล์เท่านั้นนะครับ สองไฟล์นะ สองไฟล์เท่านั้นนะส่งเกินมากกว่านั้นไม่ได้นะครับพยายามรวบรวมเป็นไฟล์เดียวได้นะ save screen ใส่ในหน้าเอ้ยใส่ใน Word แล้วก็ ส่งเป็น Word ก็ได้หรือส่งเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ นะครับเพราะยังไงมันก็เป็นภาพอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับ
มีคำถามอื่นอีกไหมครับลูก
ไม่ใช่ครับพูดคำ ไม่ใช่ครับพูดคำสั่งใน e-learning ได้ไหมครับ
ฮะ ไหนไหนใครถามไหมไหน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 ยกมือสิใครถามมาสเตอร์เนี่ย
พูดคำสั่งใน e-learning ได้ไหมครับ
ใครถามลูก
อะไร
อ่าถามมาใหม่ลูกถามอีกทีหนึ่งครับ
พูดคำสั่งใน e-learning ได้ไหมครับ
คำสั่งในทำไมนะ e-learning เหรอ
ครับ
คำสั่งใน e-learning มันมันมันไม่มีอะลูกมันมีแค่ตัวอย่างเช่นคำสั่ง เดินตามเส้น นะแต่เมื่อกี้ที่เราทำกันเนี่ยเห็นตัวเนี้ย เนี่ย เนี่ยคำสั่งที่ทำภารกิจเนี่ยมาสเตอร์ไม่ได้ ให้ดูนะเพราะไอ้ตัวเนี้ยที่มาเมื่อกี้อีกห้องหนึ่งนะโปรแกรมก็ไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะมาสเตอร์นะก็คือให้เราเป็นหลัก นะบอกมาสเตอร์มาว่าเราจะใส่คำสั่งอะไรเราจะใส่ตัวเลขอะไรนะเพราะนั้นแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันเพราะนั้น อ่ะสามารถที่จะนะ copy ตรงนี้หรือจะถ่ายรูปนะครับ save screen หน้าจอ นะครับ หรืออยากจะไปเขียนโปรแกรมใหม่ก็ได้เพราะว่ามันไม่ยากในในจริงแล้วเราแค่เซฟแค่นี้เราก็ได้แล้ว มีคำถามอีกไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
จะหมดเวลาแล้วเนี่ยตอนนี้หมดเวลาไปแล้วเราเรียนมาเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วนะครับคำถามมีไหมลูก
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะช่วยๆกันนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ
มาสเตอร์ครับ
ครับผม
มาสเตอร์ครับ
คำถามว่า
ส่งช้าสุดได้วันไหนครับ
ส่งได้เรื่อยๆครับ แต่อยากให้เร็ว
อ๋อ
มาสเตอร์ครับ
เอาคิดดูแล้วกัน
ถ้าทำ
คิดดูถ้าเราไม่ส่งนะตอนนี้
ครับ
ตอนนี้เราว่างเราไม่มีเรียนต่อแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ส่งตอนนี้เราจะไปส่งตอนไหน และคิดว่าจะจำจำได้ไหมจำไม่ได้หรอก ถ้าเรารู้ตัวนี้เราทำแล้วเราส่งเลย ยิ่งเร็วยิ่งดี ยิ่งช้ายิ่งลืม ถูกต้องไหมบูม
ครับ
ใช่ไหมบูม เออ ใช่ พยักหน้าดีมาก อ่ะ
มาสเตอร์ครับผมทำในโทรศัพท์แล้วแคปหน้าจอส่งได้ไหมครับ
อ่าแค่นั้นถูกต้องนั่นแหละ แต่ต้องโปรแกรมต้องครบนะ ต้องครบด้วยนะ ไม่ครบก็ถือว่าคะแนนไม่ไม่ไม่เต็มนะครับ ต้องโปรแกรมต้องครบแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ โอเคไหม มีไหมลูก ถ้าไม่มีแล้ว สวัสดีครับอ๋อเพิ่งเพิ่งเห็นเด็กหญิงโฮมนะเนี่ยเด็กหญิงโฮมเนี่ย
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ไม่มีเสียงเลยนะเด็กหญิงโฮม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ see you again นะ
สวัสดีค่ะ
ดี
เจอกันใหม่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ฮะ ครับผม
นี่ไม่แต่
ครับ
บ๊ายบาย
เรียนจบแล้ว